จุดเริ่มต้นของการทอผ้าของเรานะคะ แบบว่าบ้านเราเป็นชุมชนชาวภูไทย เราจะทอผ้ากันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะคะสอนรุ่นรุ่นต่อรุ่นมาเรื่อยๆทีนี้เราทอกันมาเพื่อไว้ใช้เอง แต่พอมาสมัยปัจจุบันนะคะ เพราะว่าผ้าที่เราทอมันเยอะ พอมันเยอะแล้วเราก็ต้องบอกว่าเราจะหาวิธีขายไหมคะ ก็เลยมารวมกลุ่มกันค่ะเราจะรวมกลุ่มกัน จากสมาชิก 23 คนนะถึงปัจจุบันนี้สมาชิกของเรา 56 คนค่ะ ที่ทอผ้าด้วยกันนะคะ ก็เลยเราจะมีทั้งการตลาดนะคะและก็การรวมกลุ่มที่มีทางเจ้าหน้าที่มาให้การสนับสนุนค่ะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งเราก็จะได้เป็นงานที่อยู่กับบ้านไงคะเลี้ยงลูกค่ะก็เลยเป็นการรวมกลุ่มกันที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะนี่คือการรวมกลุ่มเริ่มแรกนะคะเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะสมมติว่าแต่ก่อนเราจะทำนาแล้วก็ทำสินค้าไว้ใช้เองนี่ ลูกหลานเราก็จะไม่ได้ค่อยเรียนหนังสือนะคะแต่ณปัจจุบันเรามาหันทำตรงนี้ถึงเราจะไม่มีเงินเดือนเราจะอยู่กับบ้านเราก็สามารถส่งลูกเราเรียนจบปริญญาตรีได้นะคะในการรวมกลุ่มของเรานะคะเราจะมีคณะกรรมการนะคะเราจะมีประธานรองประธานเลขาเฮรัญญิกแล้วก็ฝ่ายตลาดด้วยค่ะ การจัดการกับกลุ่มของเราก็จะมีอยู่ว่า เราจะเป็นผู้ประสานงานนะคะกับเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่างๆพอเราได้งานมาเราก็จะบอกสมาชิกบอกว่า เอาวันนี้นะเราได้รับงานมาแล้วสีนี้ใครจะเป็นคนทำและสีนี้ใครจะเป็นคนทำถ้าเผื่อว่า เงินกลุ่มของเราไม่มากพอ เราก็จะให้คนที่มีเงินซื้อวัตถุดิบมาใช่ไหมคะซื้อวัตถุดิบมาให้สมาชิกทอ สมาชิกคนที่ไม่มีทุนเลยก็จะเป็นคนทอแล้วก็คิดค่าแรงไปเลยนะตอนนั้นเลยนะคะเราก็จะมีเงินหมุนเวียนพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่กับบ้านนะคะตอนนี้คือการจัดการของกลุ่มค่ะออเดอร์ของเราคือเราจะไม่อยู่นิ่งนะคะคือเราจะให้ฝ่ายตลาดออกไปตลาดอยู่ ทุกๆที่ที่มีตลาด อย่างสมมติว่าเราเป็น OTOP นะคะ หน่วยงานที่สนับสนุนเราก็จะมีพัฒนาชุมชนมั่งเกษตรมั่งทุกหน่วยงานล่ะค่ะ จะมีหนังสือเชิญมาว่าวันนี้มีงานตรงนี้นะ ไปไหมเราก็ไป เราจะไปทุกที่นะคะ ในทุกที่เลยค่ะ แม้แต่ถึงสงขลาเราก็ไปค่ะ ไปทุกที่ค่ะ ที่เราได้รับเชิญไปเราไปค่ะ ที่อย่างที่101นะ มีงานนะ สมาชิกคนไหนมีผ้า ก็ให้มารวบรวมกันไว้ที่นี่ แล้วเขาจะเป็นคนไปขาย นะคะ พอเขาไปขายเสร็จงานกลับมาเขาก็จะ เอาสตังค์ที่ขายได้นะมาให้กับสมาชิก ที่ทอนะคะ ที่มีผ้านะคะ แต่สมาชิกบางคนที่ไม่ได้ลงทุน เองนะคะ ที่รับจ้าง บอกว่ารับจ้างนะคะ ทอเป็นผืนละอย่างนี้เราก็พอทอเสร็จเราก็จะจ่ายให้เลยนะคะ อันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราในกลุ่มเรานะคะ จะมีผ้าห่มค่ะ ผ้าห่มที่เป็นผลิตภัณฑ์เด่นที่สุดของเรา คือว่าส่วนมากเราจะได้รับออเดอร์เป็นผ้าห่มนี่แหละส่วนมากนะคะ แล้วก็จะมีผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอ แล้วก็ผ้าขาวม้า จะมีหมอนอิงที่เราแปรรูปจากผ้าด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์หลักของเรา แต่ก่อนนั้นจะมีเสื้อเย็บเป็นเสื้อภูไทยด้วย แต่ตอนนี้คนเย็บไม่อยู่แล้วค่ะ ก็เลยต้องหาคนเย็บใหม่อยู่ค่ะ ต้องหาแรงงานอีกค่ะ คิดว่าจะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าห่มผืนใหญ่ๆนะคะ แต่ณปัจจุบันเราจะมีอยู่แค่กว้าง1.20 เมตรนะคะ แล้วก็จะมีกว้าง1.50 เมตร กว้าง1.20 เมตรนี่จะยาว2 เมตร กว้าง1.50 เมตรจะยาว2.20 เมตรนะคะ ต่อไปคิดว่าจะทำเป็นผ้า2 เมตรนะคะ ให้กว้าง2 เมตรและคุมเตียงใหญ่ได้ประมาณนี้นะคะ นี่คือความคิดนะคะ จะต้องมีกี่ใหม่ฟืมใหม่นะคะ แต่วัตถุ พวกนี้ต้องใช้ตัวเดิมได้นะคะ แต่ว่าต้องมีกี่ใหม่แล้วก็ฟืมใหม่ถึงจะทำได้ค่ะ เราต้องหาอีกค่ะ เราไปขายของที่เมืองทองบางคนบอกว่าแม่แม่หนูจะซื้อไปเป็นของไหว้สัก200 ผืนสัก150 ผืน จะมีทุกเที่ยวค่ะที่ไปค่ะ ที่ไปเมืองทองมีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ชาวกรุงเทพก็หันมานิยมผ้าไทยนะคะ ก็เลยเอาผ้าห่มของเราเป็นของไหว้ส่วนมาก มีทุกเที่ยวค่ะออเดอร์ส่งเป็นสั่งเป็นของไหว้ ที่อุดรก็มีที่มุกดาหารก็มีจะสั่งเป็นของไหว้ค่ะสำหรับออเดอร์ของไหว้นะคะ พอเรา ถ้าเราจะรับงานทีหนึ่งเราก็ต้องถามว่าจะใช้เร็วไหม ถ้าเขาไม่ระบุสีคือเราสัก200นี่แหละเรามาสัก10 วันแล้วก็จัดส่งให้ได้เพราะสมาชิกเราเยอะถ้าไม่ระบุสีนะคะ ถ้าระบุสีบอกว่าเอาสีชมพูหมดนะสีฟ้าหมดนะเนี่ยเราต้องบอกว่าสักเดือนหนึ่งเพราะว่าเราต้องหาสีฝ้ายก่อนใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะคือการรับออเดอร์ของเรา ถ้าเขาบอกว่าสีรวมๆจัดมาเลยเนี่ยคือเรา10 วันเราส่งให้ได้ค่ะ100 200เราก็ส่งให้ได้เพราะสมาชิกเราเยอะ การส่งของเรานะคะบางคนที่เราไม่รู้จักกันเลยเนี่ยเราจะส่งของไปแล้วก็กลัวเสี่ยงใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า ส่งแบบภกงได้ไหมเก็บเงินปลายทางคือว่าของเราถึงถ้าเขาไปรับของเขาต้องจ่ายตังค์ให้ไปรษณีย์เลยนะคะ อันนี้คือเราก็ กันไว้ใช่ไหมคะเพราะว่าเรายังไม่รู้จักกันแต่ถ้าลูกค้าประจำอย่างทำกันมาสัก 5-6 เดือนแล้วเป็นปีแล้วประมาณนี้เราก็ส่งของไปให้เขาก็โอนตังค์ให้ จะมีส่งไปรษณีย์มั่งแบบชั่งน้ำหนักก็มีหรือจะส่งอะไรล่ะโลจิสติกอะไรนี้น่ะโลจิสติกนี่มันจะคิดเป็นกระสอบกระสอบละ200 กว่าบาทนี่จะถูกกว่าส่งแบบชั่งกิโลหรือบางทีเราก็จะส่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีรถโดยสารเนาะ รถทัวร์น่ะเราจะส่งเช้า ส่งเย็นแล้วก็เช้าถึงโน่นเราก็ส่งทางรถทัวร์ก็ได้ค่ะ การส่งของของเราค่ะจุดเด่นของเรานะคะเราจะรักษาคุณภาพสินค้าของเรานะคะ เวลาใช้แล้วลูกค้าจะสั่งเราอีกค่ะนี่คือจุดเด่นของเราถ้าลูกค้าต้องการว่า ให้หน้าผ้ากว้างกว่านี้นะเราก็จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราสีไม่ให้ตกนะเราก็จะมาพัฒนา แล้วก็อีกอย่างวัตถุดิบของเราที่เราใช้นะคะเราจะใช้วัตถุดิบที่ดีนะคะ ถึงราคาจะแพงหน่อยเราก็สู้ค่ะกำไรนิดหน่อยเราก็ขอให้มีงานทำตลอด อย่างสมมุติว่าเราไปขายอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะจะมีร้านข้างๆในราคาถูกอย่างของเราจะตั้งราคา280แต่ของร้านข้างๆเขาจะตั้งราคาแค่180แต่ลูกค้าจะบอกว่าทำไมตัวนั้นถูกตัวของเราทำไมแพงก็เราก็จะบอกลูกค้าว่าให้ลูกค้าไปดูก่อน ว่าสินค้า ลูกค้าจะเอาที่แพงหรือที่ถูก พอลูกค้าไปดูแล้วเขาก็จะมาซื้อของเราค่ะ นี่คือความภูมิใจของกลุ่มค่ะเพราะว่าเราทำสินค้าให้มีมาตรฐานค่ะโทนสีนี่นะคะ เราต้องรู้ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนเดินตลาดคนเดินตลาดจะบอกใช่ไหมคะกลับมาบ้านจะบอกว่า แม่นะสมมติว่าลูกชายนะแม่นะสีโทนนี้นะเดี๋ยวนี้ตลาดมุมนั้นเขาต้องการสีโทนนี้นะเขาจะบอกเราอย่างไปกรุงเทพนี่จะเป็นพวกสีน้ำตาล สีเทา นะคะพวกนี้จะเป็นสีของทางกรุงเทพแต่ถ้าไปทางอีสานใต้อย่างสุรินทร์ศรีสะเกษจะเป็นสีพวกสีแดงสีเขียว นะคะถ้าจะไปทางใต้ก็สีแดงช้ำๆสีอะไรประมาณนี้สีเลือดหมูประมาณนี้นะลูกชายจะบอกนะคะถ้าเป็นผ้าห่มนี้จะเป็นสีเคมีเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะย้อมเพราะว่าผ้าห่มเราต้องใช้ฝ้ายเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอจะเป็นสีธรรมชาติหมดค่ะเราจะย้อมด้วยเปลือกไม้ นะคะ เพราะมันใช้ฝ้ายไม่เยอะเหมือนผ้าห่ม ผ้าห่มเราต้องรักษาคุณภาพให้มันแน่น นะคะเราต้องใช้ฝ้ายเส้นใหญ่ๆด้วยแล้วก็ทอให้มันแน่นที่สุดถ้าเป็นผ้าพันคอเราก็ทอไม่แน่น มันก็จะไม่ ได้ใช้ฝ้ายเยอะเหมือนผ้าห่มนะคะ จะเป็นสีธรรมชาติได้ค่ะสีเคมีนี้เพราะว่าเราไม่ได้ย้อมเองจะไม่ตกค่ะเพราะว่าทางโรงงานเขาจะรับประกันมาเลยนะคะ ถ้าเป็นสีที่ย้อมมาเองจากโรงงานจะไม่ตกถ้าเราย้อมเองเนี่ยไม่แน่ค่ะสีธรรมชาตินี้ ใช่ว่าจะไม่ตกหรือเปล่า มันก็มีเวลาซักมันก็จะออกบ้างนะคะสีธรรมชาติมันก็เป็นสีเปลือกไม้สีใบไม้ก็จะออกไปทีละนิดทีละหน่อยอันนี้นะคะอุปสรรคก็ตอนแรกก็เราจะไม่มีเงินทุนเนาะไม่มีเงินทุนแล้วก็เราไม่รู้แหล่งวัตถุดิบตอนนี้มีอุปสรรคค่ะ เพราะเราต้องหาวัตถุดิบจากท้องตลาดก็ในราคาที่แพงนะคะแต่เดี๋ยวนี้พอเรารวมกลุ่มกันแล้ววัตถุดิบเราก็ได้ราคาที่ถูกลงเพราะว่าเรารวมกลุ่มกันซื้อทีละเยอะๆเราก็ได้ราคาที่ต่ำลงนะคะอันนี้ถือว่าเป็นผลดีมากค่ะการประสานกับทางเจ้าหน้าที่อย่างสมมติว่าอย่างเช่นพัฒนาชุมชนนี้ เขาจะออกมาพื้นที่นะคะเขาจะมาพื้นที่แล้วเขาจะมาเห็นพวกเราทอผ้ากันใช่ไหมคะทีนี้เขาจะบอกว่า ทางเราจะมีงบสนับสนุนให้นะคะจะมีกี่ให้ สัก4 ตัวประมาณนี้กลุ่มเราจะรับไหมแต่เราต้องเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งพอดีสมาชิกกลุ่ม ก็ตกลงที่จะรับ ของพัฒนาชุมชนพอทีนี้มาอุตสาหกรรมจังหวัดเราก็บอกว่า ไอ้ทางพัฒนาชุมชนจะประสานให้ว่าคุณต้องการลายผ้าลายใหม่ไหมเดี๋ยวผมจะประสานพัฒนาชุมชนให้ประมาณนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากอุตสาหกรรมอย่างพวกพาณิชย์ที่มาอบรมให้นี่ก็ เขาก็จะมีรายชื่อกลุ่มของเราไปใช่ไหมคะทีนี้เขาก็จะออกมาติดตามว่าแม่ต้องการพัฒนาไหม ต้องการพัฒนาสินค้าอีกไหมแม่ก็ตอบรับเลยว่า ได้แม่จะพัฒนาอยู่เรื่อยๆแม่จะไม่หยุดนิ่งนะคะเมื่อปีกายก็ได้รับการพัฒนาจาก พวกการค้าประมาณนี้นะคะเขาจะมาช่วย หาวิทยากรมาอบรมให้เรานะคะหาวิทยากรมาให้เขาจะเป็นคนจ้างวิทยากรมาให้เลยค่ะสำหรับลายใหม่ๆนี้เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆอย่างลายที่เห็น 2-3 ลายนั้นน่ะ ก็เพิ่งจะฝึกไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะคะ พวกทาง อุตสาหกรรมนะคะ มาสอนให้บอกว่าแม่ต้องการตอนนั้นแม่ไปเมืองทองไปขายของที่เมืองทองก็พอดีวิทยากรจากอุตสาหกรรมไปเยี่ยมแวะว่าคุณต้องการพัฒนาผ้าลายใหม่ไหมแม่ก็บอกว่าแม่ต้องการ แล้วแม่มีเงินไหมแม่บอกว่าแม่ไม่มีเงิน เขาบอกว่าให้แม่ไปหาแหล่งเงินทุนนะเดี๋ยวผมจะได้ไปสอนค่าวิทยากรเท่านั้นเท่านี้ พอดีได้โอกาสดีทางพาณิชย์จังหวัดออกมาเที่ยวแม่ก็เลยบอกว่าแม่อยากได้ผ้าลายใหม่นะมีงบสนับสนุนให้แม่ไหมขอจ้างวิทยากรสำหรับผู้เรียนเนี่ยแม่ไม่เอาอะไรขอให้ได้วิชาแม่ก็บอกอย่างนี้เขาก็เลยยินดีแล้วก็เขาก็จัดวิทยากรมาให้ค่ะแบบว่าถ้ามี ส่วนราชการที่ไหนเขาจะมาบอกว่าให้ไปอบรมเกี่ยวกับเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะคะอาจจะให้ฝ่ายตลาดไปค่ะจะมี2 คนฝ่ายตลาดไปค่ะ จะให้อบรมด้านนี้นะคะสำหรับผู้แม่เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายผลิตอยู่ที่บ้านให้เขามาบอกอีกทีหนึ่งคนหนึ่งจะเป็นลูกของแม่ลูกชายคนสุดท้องเขามาอยู่บ้านเลยเขามาช่วยเลยค่ะก็คือแม่อยากจะให้พวก เด็กๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนหนังสือแต่ก็ขอให้มาสนใจกับอาชีพในพื้นบ้านของเราบ้างนะคะเช่นการทอผ้านี้อย่างบ้านเราเป็นภูไทยอย่างนี้ ยิ่งจะมีการสืบทอดนะคะถ้าเราไม่สืบทอดต่อไปประเพณีวัฒนธรรมของภูไทยก็จะหายไปนะคะอันนี้แม่อยากจะฝากไว้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ในชาวบ้านเราโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยเพราะว่าเป็นภูไทยนะคะต้องรักษาประเพณีวัฒนธรรมของภูไทยไว้ด้วยค่ะก็อยากจะฝากให้กับกลุ่มแม่บ้านทุกๆกลุ่มนะคะที่รวมตัวกันนะคะว่าเราอย่าท้อถอยถึงแม้ว่าบางครั้งการทำงานในตรงนี้เราก็จะ ไม่ประสบผลสำเร็จแต่เราก็จะต้องพยายามพัฒนาสินค้าของเรานะคะ ให้มัน มีลวดลายที่สวยงามสีสันที่สะดุดตา เพราะว่าสะดุดตาตรงนี้ไม่ใช่ว่าในบ้านเราจะเป็นสีส้มสีแดงใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไป ในตลาดในกรุงเทพ ตลาดนอกพื้นที่สีสันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนี่นะคะเราต้องพัฒนาปรับปรุงนะคะผลิตภัณฑ์ของเราให้ ไปณจุดนี้เขาต้องการสีโทนนี้ไปณจุดนี้เขาต้องการสีในโทนนี้นะคะเราต้องพัฒนาตรงนี้ก็ฝากกลุ่มแม่บ้านทุกกลุ่มด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ ต้องปรับปรุงกลุ่มของเราค่ะอันนี้ก็ดีใจนะคะที่เราติดใน1 ใน 5ของภาคใช่ไหมคะ นี่ดีใจค่ะเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากสสวที่ออกมาติดตามถึงหมู่บ้านนะคะ ตอนนั้นจะมีการอบรมที่ขอนแก่น ให้ไปพัฒนาสินค้า พอดีตอนนั้นแม่ ได้รับการประสานแบบรวดเร็วแม่ก็ไม่สามารถไปอบรมได้แต่ทางสสวก็ ให้ความสนใจกับกลุ่มเราก็เลยเอามาติดตามว่าทำไมแม่ไม่ได้พัฒนากับเขาแม่ต้องการไหมแม่ก็บอกว่าแม่ต้องการ เขาก็เลยส่งรายชื่อแล้วก็ส่งสินค้าเราไปให้อาจารย์ที่มหาลัยพัฒนาให้นะคะเราก็เอาผ้าของเราไปให้ ทีนี้พอส่งไปเราก็ติด1 ใน 5เราก็โอ้ดีใจค่ะ นี่เราก็ถือว่าสินค้าเราก็ติด1เหมือนกันนะคะได้รับรางวัลดีเด่นของสสวก็ภูมิใจค่ะ ทางสสวให้เราไป เอาสินค้าไปที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ไปที่จีนไปที่ญี่ปุ่นประมาณนี้ถือว่า เปลี่ยนแปลงมากค่ะ แล้วก็ในตัวเมืองของเราก็ให้ความสนใจเราบอกว่าเราเป็นโอท็อปที่เด่นแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ ดีมากค่ะสินค้าเรา เพราะว่าในร้อยเอ็ดเราก็มีเรานะคะ นี่ถือว่าดีมากค่ะ